สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jume DIY ครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำท่านผู้ชมสักหนึ่งเรื่องนะครับผมสำหรับ การวิธีวิธีการเลือก เจ้า spindle นะฮะ อันนี้คือจะเป็น spindle CNC ขนาดเล็กนะครับ ที่มันจะมีรับสเปคนะฮะระบุว่า สามร้อย วัตต์ ห้าร้อย วัตต์ แปดร้อย วัตต์นะครับ ซึ่งตัวที่ผมซื้อมาตัวนี้จะเป็นแบบ มีแปรงถ่านนะครับ มีแปรงถ่านหรือ brushless นะฮะ brushless ซึ่งสังเกตง่ายๆก็คือว่า ตัว spindle เนี่ยมันจะมีสองสาย แต่ถ้าเป็นแบบ brushless มันจะมีสามเส้นนะครับ ตัวนี้จะมีสองสาย ฉะนั้นจะเป็นแบบมีแปรงถ่าน ตัวที่ผมมานี่คือจะเป็นขนาดห้าร้อยวัตต์นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ เรื่องของตัว power supply ของมันนะฮะ power supply power supply ของมันนะจะไม่มีอะไรมาก ช่องต่อของมันก็คือจะเป็น ต่อไฟบ้านเข้า เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ ช่องสลับต่อไป ตัว spindle motor นะครับ บวกลบ บวกลบ ส่วนตัวนี้เป็น สลับ อ่า เป็นตัว on off นะครับ on off ทีนี้มันเชื่อมต่อกันเนี่ยก็คือว่า ถ้าเกิดเราต่อไฟบ้านเสร็จก็คือให้มัน on เลย อีกจุดหนึ่ง ตัวนี้ จะเป็นตัวปรับ ความเร็วของ spindle จาก ศูนย์ถึงร้อยโวลต์นะครับ จาก ศูนย์ถึงร้อยโวลต์ spindle ตัวนี้มันจะทำความเร็วรอบได้สูงสุดที่ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบ วิธีการปรับความเร็วของมันก็คือทำการปรับ ปุ่มตัวนี้นะฮะ หมุนปุ่มตัวนี้ เรื่องที่สำคัญนะครับ คืออย่างนี้นะครับ อ่า ผมขอเกริ่นก่อนว่าสเปคนี้ไม่ได้มี ข้อผิดพลาดอะไรนะครับ ตัว power supply ของมันก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไรนะครับ แต่จุดสำคัญก็คือว่า ผมต้องการจะเอามาควบคุม ความเร็วรอบนะครับ ด้วย อ่า เขาเรียกว่าด้วยจากบอร์ด Arduino Uno นะฮะ จากบอร์ด Arduino Uno เนี่ย ซึ่ง power supply ตัวนี้มันไม่รองรับ ฉะนั้นนะครับ เพื่อนๆนะฮะ ถ้าจะประกอบเครื่อง CNC เองอ่ะ เราต้องการใช้ตัว Spindle CNC ในลักษณะอย่างนี้ ผมอยากจะให้มองหาสเปคของ power supply ที่มันจะมีเขียนว่า Mark สาม นะครับ Mark T นะฮะ ซึ่งมันจะเขียนว่า ศูนย์ถึงสิบ โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น รูปภาพที่หน้าจอให้ดูนะครับ คือตัวนั้นน่ะ ถ้าเอามาเนี่ยมันจะแปลงง่ายกว่านะฮะ แปลงง่ายกว่า เนื่องจากว่า สัญญาณในการควบคุมของบอร์ด Arduino นะครับ มันจะออกมาเป็นลักษณะของ พี ดับเบิลยู เอ็ม สัญญาณแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะฮะ แล้วเราไปหาซื้อตัวแปลงอีกตัวหนึ่งที่แปลงจากสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม เป็น ศูนย์ถึงสิบ โวลต์น่ะ ซึ่งมันจะง่ายกว่านะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมทางบ้านไว้ตรงจุดนี้นะครับ ถ้าต้องการที่จะซื้อ CNC Spindle มา แล้วต้องการที่จะควบคุมฮะความเร็วรอบจาก ตัวบอร์ด Arduino เนี่ยให้มองหาตัว พี เอส ยู นะครับที่มันมี support ว่า Mark ทรี นะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพียงเท่านี้เนื่องจากผมซื้อตัวนี้มาก็คือพลาดแล้วนะฮะพลาดแล้ว ลืมดูจุดนั้นไปนะครับ